โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโอชิเนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ร้านเนี่ยจะอยู่แถวบริเวณสถานีขนส่งแห่งที่1นะครับ ก็วันนี้เรามีสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับ พาเรามากินที่นี่นะ ก็เป็นบุฟเฟ่ราคาหัวละ 500 บวกบวกบวกนะครับ ที่มันบวกบวกบวกเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่รวมค่าน้ำแล้วก็ค่าแวตบริการอีก 7% นะครับ ก็วิธีการสั่งอาหารของที่นี่ก็คือ
เอาของแม่ก่อนปลาดิบปลาดิบอันไหนวะ
สั่งผ่านแอปของทางร้านนะครับ
อันนี้เป็นเมน
วิธีการก็กดไปที่เมนูเลือกอาหารที่ต้องการกดสั่งได้เลยครับ
ูอาหาร
ร้านโอชิเนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นก็มีเริ่มตั้งแต่ราคา 500 ไปจนถึง 999 บาทนะครับ หรือว่าใครจะสั่งแยกเป็นจานก็ได้นะ ก็คือ 500 เนี่ยมันก็พอสำหรับคนที่ชอบกินปลาดิบแล้ว
หมดละก็เหลือแค่เรียนสาย
ก็ สั่งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ขอให้ทานให้หมด
วันนี้สอบมันเป็นเรื่องของ present จากที่ไหน แต่ของน้องอะเสร็จทันก็ให้ถ่ายให้ไหมตอนตัวเองกินอะ ใช่ ขอวันนั้นอะโทรขอมันก็มัน เขาบอกว่าขอยืมก่อนนะ แต่ว่าจ่ายไปแล้วเรียบร้อย
จะถ่ายตอนกิน
อาจารย์บอกว่าเอาให้ทันแหละดีแล้วจะได้สมมติว่า
แม่
แต่ สวยนะ แต่ไม่หนูก็ลองดูอีกที <laughs> ก้อนเล็กน้อง แก้ว60อันนี้ตกแก้วละ30อันนี้35อันนี้30